สาวลาวเดือดจัดได้ออกมาอัดคลิปวิจารณ์การแก้ปัญหาของภาครัฐ สปป.ลาว ว่าทำไมไม่ไปแก้เงินเฟ้อ เงินกีบอ่อนค่า นี่คือตัวแทนของประชาชนคนลาว ที่เขาใช้ออนไลน์ในการทำมาหากิน เรื่องราวจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้กัน สวัสดีครับ พบกับผม Narong Channel นะครับทุกคน ทุกคนได้ยินข่าวคราวเกี่ยวกับรัฐบาลลาวหรือเปล่าครับ ที่ว่าจะปิดสื่อออนไลน์ จะปิดอะไร เฟซบุ๊กครับทุกคน แต่ว่าการใช้ชีวิตประจำวันทุกวันนี้ครับ มันต้องใช้อินเทอร์เน็ต ต้องใช้สื่อออนไลน์ในการค้นคว้าหาความรู้ แล้วก็สร้างรายได้ไปทั่วทุกมุมโลก มุมโลกเลยนะ แต่ว่ามีที่เดียวคือ สปป.ลาว นะครับ เขาแก้ปัญหาผิดจุด นี่แหละครับ เหตุที่ทำให้สาวลาวคนนี้นะครับ ถือว่าเป็นนักธุรกิจที่ สปป.ลาว เหมือนกันนะครับ ได้ออกมาอัดคลิปวิจารณ์การแก้ปัญหาของรัฐบาลลาว ที่เขาจะใช้วิธีนี้ในการแก้ปัญหาเกี่ยวกับสื่อที่ไม่มีคุณภาพ ไม่ได้คุณภาพใน สปป.ลาว คือจะปิดเฟซ ปิดสื่อออนไลน์ เอาง่ายๆ คือจะปิดหูปิดตาประชาชนคนลาวของประเทศตัวเองนั่นแหละครับทุกคน ไม่ให้มายุ่งเกี่ยวอะไรข้างนอกนะครับ ไม่ให้รับรู้นะครับ แต่เดือดจัดครับ สาวลาวคนนี้ครับทุกคน จะเดือดแค่ไหน เดี๋ยวเรามาฟังเขาเลยนะครับ นี่แหละคือตัวแทนของประชาชนคนลาวที่ได้ออกมาวิจารณ์รัฐบาลลาวของเขาเอง มาฟังกันเลยครับ
ຊາດບ້ານເມືອງພາປະເທດຊາດບ້ານເມືອງຈະເລີນ ຄິດໄດ້ແຕ່ເທົ່ານີ້ຫວາ? ຄຳເວົ້າທີ່ໃຫ້ໄປແກ້ໄຂອອນລາຍ ຄິດໄດ້ແຕ່ເທົ່ານີ້ຫວາ? ເປັນຫຍັງເຈົ້າຄືບໍ່ໄປແກ້ເງິນເຟີ້? ເປັນຫຍັງເຈົ້າຄືບໍ່ໄປແກ້ຄໍຣັບຊັນ? ເປັນຫຍັງເຈົ້າຄືບໍ່ໄປແກ້ຢາບ້າ? ເປັນຫຍັງເຈົ້າຄືບໍ່ໄປແກ້ບ່ອນການພະນັນທີ່ມາວຸ່ນວາຍ ເອົາຄົນຕ່າງປະເທດມາວຸ່ນວາຍຢູ່ບ້ານເຮົາທຸກມື້ນີ້ ເຮັດໃຫ້ຄົນລາວຈະຢູ່ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ເຮັດໃຫ້ຄົນລາວບໍ່ມີທີ່ຢືນແລ້ວ. ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ໄປແກ້ໂຕນີ້? ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ຖາມເງິນເຟີ້ຂຶ້ນທຸກມື້ທຸກມື້ນີ້? ມັນເປັນຍ້ອນຫຍັງຄືບໍ່ໄປຖາມ? ຄືບໍ່ໄປສະເໜີ? ເປັນຫຍັງຄືສະເໜີເລື່ອງຕານ້ອຍໆດຳໆ ຢ່າງພວກເຮົາຫາກິນອອນລາຍພາຍໃນປະເທດໂຕເອງ ເກັບ 5 ເກັບ 10 ຄິດເບິ່ງ ບໍ່ໄປເກັບເງິນນຳພວກລາວໂທລະຄົມບໍ່ດີກ່ອນຫວາ? ຫຼືວ່າຈຸເຈົ້າໄປເກັບເງິນນຳລາວໂທລະຄົມແລ້ວ ລາວໂທລະຄົມຈັ່ງມາເກັບເງິນນຳໄທເຮົາ? ຄວາມໝາຍວ່າເກັບເງິນ ເຈົ້າເຂົ້າໃຈບໍ່? ແຕ່ກີ້ເຕີມ 10,000 ກີບ ດຽວນີ້ເຕີມ 10,000 ກີບ ຫັກໄປ 3,000.
ອັນນີ້ແຫຼະເງິນທີ່ພວກຂ້ອຍເສຍແຕ່ລະມື້. ເຈົ້າຈະມາຖຽງວ່າຂ້ອຍກໍເສຍກໍຮັກຄືກັນ. ເຈົ້າເຂົ້າໃຈວ່າແມ່ຄ້າອອນລາຍ ຫຼິ້ນເຟສບຸກ ຕິກຕັອກ ໂພສເຄື່ອງຂາຍ ໄລຟ໌ສົດຂາຍນະ ມັນກິນເງິນຫຼາຍກວ່າຫຼິ້ນປົກກະຕິ ກິນເງິນຫຼາຍກວ່າໂທໄປໂທມາທຳມະດາ. ສະນັ້ນມື້ໜຶ່ງນະ ໃຫ້ເຮົາເຕີມເງິນ 10,000 ບໍ່ຄ້ຳ. ອັນນີ້ລະເງິນທີ່ພວກເຮົາເສຍໄປ.
นี่แหละครับ เป็นไงล่ะครับ เดือดจริงหรือเปล่า สิ่งที่เขาพูดก็เป็นความจริงนะครับทุกคน แบบถูกใจมากเลยนะ มีคนลาวเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ขอนับถือนะครับ นี่ก็คือเป็นตัวแทนของประชาชนเลยนะ ประชาชนเนี่ยต้องช่วยกันนะครับทุกคน ไม่งั้นพวกคุณจะโดนเอาเปรียบกัน ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะ เป็นความที่เขานะครับพูดถูกมาก ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ โอเคครับทุกคนครับ หลังจากที่ทุกคนได้ฟังแล้วรู้สึกยังไงเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ เรามาฟังมุมมองและความคิดเห็นของชาว สปป ลาว กันครับ ว่าเขามีความคิดและมีมุมมองยังไงกับเรื่องนี้นะครับทุกคน มาฟังเฉพาะของคนลาวเท่านั้นนะครับ คนลาวคนนี้นะครับ เขาบอกว่าพวกเหล่านี้มันไม่เข้าใจคน ดอกไม้เห็นขี้โต ความคิดเห็นต่อมา คนลาวคนนี้นะ เขาบอกว่า ແມ່ນຄວາມເຈົ້າ จัดไปเลยเจ้ เอาให้เดือด คนลาวท่านต่อมาครับ บอกว่า พูดถูกมากครับ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ คนลาวคนนี้ครับบอกว่า ควรตำหนิในการศึกษาการค้นหาข้อมูลที่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ธนาคาร ATM ต่างๆ ใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ต หากทุกอย่างหยุด เศรษฐกิจแน่นอน รวมถึงธุรกิจมีผลกระทบสูงในการสื่อสารในต่างประเทศ จริงๆ นะ ธนาคารก็ใช้อินเทอร์เน็ตในการสื่อสารนะครับ ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตอะ กำแล้ว กำแล้วลาว ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ย เศรษฐกิจไปหมดเลยนะ บนโลกนี้คือทุกอย่างเนี่ยมันเป็นอินเทอร์เน็ตกันหมดแล้ว ถ้าขาดอินเทอร์เน็ตไปเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ความคิดต่อมานะ คนลาวคนนี้บอกว่า คำว่าขอแสดงความยินดี ฉันต่อสู้เพื่อให้คุณ ให้กำลังใจคุณ 100 ใจเลย คนลาวคนนี้เขาบอกว่า ເຈົ້າເວົ້າຖືກຄັກນ້ອງ เอาให้สุด นี่แหละ ของแท้ ความคิดต่อมานะ คนลาวคนนี้เขาบอกว่า ถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้ว คุณพูดถูก ฉันจะให้ของขวัญคุณ 10 ชิ้นเลย ความคิดต่อมาครับ เขาบอกว่า มันต้องอย่างนี้ ประชาชนลาวต้องเตือนแล้วก็ต้องช่วยกัน ความคิดต่อมาคนลาวคนนี้บอกว่า ไม่ควรที่จะจัดการกับสิ่งอื่นใดนอกจากการกลั่นแกล้งผู้คนเอง เหมือนว่ารัฐบาลรัฐลาวกลั่นแกล้งประชาชนของตัวเองทั้งนั้นนะครับ พยายามที่จะปิดหูปิดตาประชาชนของตัวเอง สุดยอดจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับ เขาบอกว่า ถูกใจ ถูกใจมากๆ นักการเมืองของ สปป. ลาว มีแต่โจร ชอบเอารัดเอาเปรียบข่มขู่ข่มเหงประชาชนในประเทศของตัวเอง แบบนี้แหละเอื้อย เจ้ จัดไปให้หนัก ความคิดต่อมานะ เขาบอกว่า เบิดคำสิเว้า รัฐบาลลาวเป็นจั่งซี้มาตั้งแต่ใด ไง เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะครับ คนลาวคนนี้เขาบอกว่า แม่นความเอื้อยเว้าถืกใจคัก นี่ ความคิดต่อมาครับ คนลาวคนนี้นะครับ บอกว่า รัฐบาลลาวทำแบบนี้ก็เพื่อที่จะไม่อยากจะออกจาก เหมือนว่าไม่อยากจะปล่อยอำนาจของตัวเอง อยากจะกินกลืนประเทศของตัวเองไปครองเพียงผู้เดียว เกินไป ความคิดต่อมาเนี่ย คนนี้นะครับ เขาบอกว่า สะใจเนาะ เว้าได้ดีหลาย ใจข้อยก็อยากเว้าออกมาดังๆ แบบนี้ล่ะ ก็พูดไปเลยสิครับ นะ ก็พูดไปเลยนะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว แต่ใน สปป. ลาวนะ ก็ถ้าประชาชนลุกขึ้นช่วยกันนะ ผมว่ายังไงก็เปลี่ยนแปลงได้อะนะ คนละไม้คนละมือจริงๆ นะครับ ถ้าอยากพัฒนา ถ้าอยากเจริญอะ ทำได้แน่นอนนะ ประชาชนคนลาวจะได้สบายนะครับ ความคิดต่อมาเนี่ย คนลาวคนนี้เขาบอกว่า แม่นความเอื้อย ใครก็ตามที่ออกมาพูดความจริงกับสังคม ถูกจับ ล่าสุดคนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ ความคิดต่อมานะครับว่า เธอสุดยอดครับ ใช่ๆ เก่งมากที่พูดความจริง สนับสนุนครับ ความคิดต่อมานะครับ เขาบอกว่า ต้องให้พิจารณาให้ดีว่าเงินตราของเราที่ไหลด้วยออกไปตลอดเป็นอย่างคือบ่อยู่ ต้องให้เข้าใจว่าเศรษฐกิจการค้าขายตามท้องตลาดมันคงมีบ่ แต่ละจิตใจของบุคคลค้าขาย ถ้าในการตลาดของบุคคลค้าขายก็คงดี เงินตรากะบ่คือ ความคิดต่อมานะครับ บอกว่า ສະບາຍດີ ສສ ການເມືອງຂອງລາວ ข้าพเจ้าความคิดถึงและผู้ สส การแจ้งข่าวออกหลงติดต่อทาลาสิ่งที่ดีก่อนนำชัยทาสิ่งที่บ่ดีฮักก็บ่น้ำใสด้านของลาวโทรคมนาคมและอนาคตเรื่องของเครือข่ายมือถือและโทรศัพท์ติดต่อกัน มันหมายความว่าไงอ่ะ ผมก็อ่านแปลเป็นภาษาลาวนะครับ แล้วก็อ่านเป็นไอภาษาไทย แปลเป็นภาษาไทย จากภาษาลาวแปลเป็นภาษาไทย ความคิดต่อมานะครับ คนลาวคนนี้นะครับ เขาบอกว่า เรามองว่าเขาเป็นแบบอย่างนะ เราต้องการไปสหรัฐอเมริกาเพื่อทำสิ่งนี้เพื่อสหประชาชาติ แต่ประเทศอย่างเกาหลีไม่เห็นการพัฒนาในทะเลทราย คนนี้นะครับ คนลาวคนนี้เขาว่าเว้าถูกใจหลาย ความคิดต่อมานะ คนลาวคนนี้เขาบอกว่าหากคนที่มีเงินมีอำนาจก็จะออกมาข้างหน้าและพูดต่อต้านธนาคารเช่นนี้ เมืองจะดีขึ้นเล็กน้อย มันก็อยู่ที่นี้เนาะ อยู่ที่ประชาชนนั่นแหละนะครับ ความคิดต่อมาครับ คนนี้เขาบอกว่าเป็นความจริงที่โง่ที่สุดที่เคยได้ยิน ภาครัฐลาวจะคงจะปิดหูปิดตาประชาชนแท้ๆ ความคิดต่อมานะ คนลาวคนนี้เขาบอกว่า ถ้าคุณมาที่สปป.ลาวการบริหารระบบลาวเหมือนที่รัฐบาลทำจริงๆ เขาคงทำจริงๆแหล้วเนาะ ไม่งั้นคงไม่อยู่แบบนี้นะ อะไรจะมาปิดสื่อออนไลน์ปิดพวกอะไรนะ เฟซบุ๊ก พวกอะไรเนี่ยบ้าไปแล้วเนี่ย งงมาก ทุกวันนี้ทางโทรศัพท์ทางอะไรเนี่ย เขาก็ใช้ในการหาความรู้กันหมด คือแบบคนนี้เขาบอกว่านะ คนลาวคนนี้ว่า คือรัฐบาลคิดแต่หาวิธีเอาเปรียบ ความคิดต่อมานะครับ คนลาวคนนี้เขาบอกว่าเว้าถึกใจแท้ เว้าถึกใจอีหลี ความคิดต่อมานะครับ คนลาวคนนี้นะครับ เขาบอกว่าทุกคนในสภาร่วมของประธานาธิบดี และผู้บริหารที่ถูกขับออกจากตำแหน่ง เพราะพวกเขาเชื่อในการมีอยู่ของจิตใต้สำนึก ซึ่งพูดถึงประชาชนในฐานะฝ่ายบริหารของประเทศเอง ซึ่งพูดเพราะความยุติธรรมในการบริหารการบริหารประเทศไม่ได้ คนลาวคนนี้เขาบอกว่า การแก้ไขที่ตรงประเด็นคือการสนับสนุนให้ผู้คนมีความรู้ไม่ทำอะไรเลย อย่างน้อยชาวสวน บางคนก็รู้ว่าสิงโตไม่ควรพูด ทุกคนก็จับใจความเอานะ นี่ผม แปลเอา นะครับ แปลเป็นภาษาไทยแล้วก็มาอ่าน ความคิดต่อมานะครับ เขาบอกว่า ภาครัฐลาว สสทุกวันนี้ มีแต่โจรเต็มไปหมด บางคนเท่านั้นที่กล้าพูด แต่ ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะไม่มีอำนาจ นี่แหละครับทุกคนครับ เป็นสิ่งที่ชาวลาวเนี่ย เขา ได้เอ่ยถึงนะครับ ภาครัฐของตัวเองนะครับ แล้วก็สาวลาวคนนี้นะครับ ก็ได้ วิจารณ์เกี่ยวกับ การแก้ปัญหานะครับ เขาก็บอกว่าคิดได้แค่นี้เหรอนะครับ คิดได้แค่นี้เหรอ ในการแก้ปัญหาคือ จะปิดสื่อพวกอะไรพวกเกี่ยวกับการทำมาหากินของเขาเนี่ยหมดเลย นี่นะครับทุกคนครับ <laughs> ก็ อารมณ์ล้วนๆนะครับ ก็คือ จะไปแก้ไขออนไลน์ แทนที่จะไปแก้ไขอัตราเงินเฟ้ออัตราเงินกีบอ่อนค่า ดันมาแก้ไขออนไลน์เพื่ออะไรเนี่ยอย่างนี้ <laughs> โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับทุกคน ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ คือคนไทยก็รู้อยู่แล้วว่า ภาครัฐบาลลาวเนี่ยเขาไม่ได้สนใจประชาชนเลยจริงๆ ประชาชนจะอดอยาก จะอะไรก็ช่างเขา คือแค่มาแก้ไขเรื่องออนไลน์เนี่ย คือตกยุคมากๆนะครับ ที่จะปิดสื่อปิดอะไรเนี่ย เขาไปกัน เขาขึ้นฟ้ากันหมดแล้วนะครับ อันนี้ยังจะอยู่ในเหวอยู่เลย ทุกคนงงมากเหมือนกันเนาะ นะ นั่นแหละครับทุกคนครับ เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทุกคนได้ฟังแล้ว มีความรู้สึกยังไง ความคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับทุกคน โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของ Narong Channel ด้วยนะครับ ก่อนจากกันเดี๋ยวไปฟังอีกสักหนึ่งรอบนะครับทุกคน
ຊາດບ້ານເມືອງພາ ປະເທດຊາດບ້ານເມືອງຈະເລີນ ຄິດໄດ້ແຕ່ເທົ່ານີ້ຫວາ? ຄຳເວົ້າທີ່ໃຫ້ໄປແກ້ໄຂອອນລາຍ ຄິດໄດ້ແຕ່ເທົ່ານີ້ຫວາ? ເປັນຫຍັງເຈົ້າຄືບໍ່ໄປແກ້ເງິນເຟີ້? ເປັນຫຍັງເຈົ້າຄືບໍ່ໄປແກ້ຄໍຣັບຊັນ? ເປັນຫຍັງເຈົ້າຄືບໍ່ໄປແກ້ຢາບ້າ? ເປັນຫຍັງເຈົ້າຄືບໍ່ໄປແກ້ບ່ອນການພະນັນທີ່ມາວຸ່ນວາຍ ເອົາຄົນຕ່າງປະເທດມາວຸ່ນວາຍຢູ່ບ້ານເຮົາທຸກມື້ນີ້ ເຮັດໃຫ້ຄົນລາວຈະຢູ່ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ເຮັດໃຫ້ຄົນລາວບໍ່ມີທີ່ຢືນແລ້ວ. ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ໄປແກ້ໂຕນີ້? ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ຖາມເງິນເຟີ້ຂຶ້ນທຸກມື້ທຸກມື້ນີ້? ມັນເປັນຍ້ອນຫຍັງຄືບໍ່ໄປຖາມ? ຄືບໍ່ໄປສະເໜີ? ເປັນຫຍັງຄືສະເໜີເລື່ອງຕານ້ອຍໆດຳໆ ຢ່າງພວກເຮົາຫາກິນອອນລາຍພາຍໃນປະເທດໂຕເອງ ເກັບ 5 ເກັບ 10 ຄິດເບິ່ງ ບໍ່ໄປເກັບເງິນນຳພວກລາວໂທລະຄົມບໍ່ດີກ່ອນຫວາ? ຫຼືວ່າຈຸເຈົ້າໄປເກັບເງິນນຳລາວໂທລະຄົມແລ້ວ ລາວໂທລະຄົມຈັ່ງມາເກັບເງິນນຳໄທເຮົາ? ຄວາມໝາຍວ່າເກັບເງິນ ເຈົ້າເຂົ້າໃຈບໍ່? ແຕ່ກີ້ເຕີມ 10,000 ກີບ ດຽວນີ້ເຕີມ 10,000 ກີບ ຫັກໄປ 3,000.
ອັນນີ້ແຫຼະເງິນທີ່ພວກຂ້ອຍເສຍແຕ່ລະມື້. ເຈົ້າຈະມາຖຽງວ່າຂ້ອຍກໍເສຍກໍຮັກຄືກັນ. ເຈົ້າເຂົ້າໃຈວ່າແມ່ຄ້າອອນລາຍ ຫຼິ້ນເຟສບຸກ ຕິກຕັອກ ໂພສເຄື່ອງຂາຍ ໄລຟ໌ສົດຂາຍນະ ມັນກິນເງິນຫຼາຍກວ່າຫຼິ້ນປົກກະຕິ, ກິນເງິນຫຼາຍກວ່າໂທໄປໂທມາທຳມະດາ. ສະນັ້ນມື້ໜຶ່ງນະ ໃຫ້ເຮົາເຕີມເງິນ 10,000 ບໍ່ຄ້ຳ. ອັນນີ້ລະເງິນທີ່ພວກເຮົາເສຍໄປ.